ข้าวหน้าไก่นะครับนี่นะครับสูตรนี้หอมนุ่ม สะโพกไก่เอากระดูกออกแล้ว เลาะเอามันออก เอาออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เนื้อ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำ ซอสหอยนางรม ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันงา ซีอิ๊วดำ น้ำตาล เฮ้ยมาเอาอะไร ขิง พริกไทย กระเทียม รากผักชี มันไก่ เจียวมันไก่ไม่ต้องใส่น้ำมัน น้ำมันไก่ออกมาเยอะแล้ว เครื่องที่โขลกไว้ หอมดีแล้วไก่หมัก ผิวไก่พอตึงๆใส่น้ำ ใส่น้ำพอดีไก่ ไก่สุกดีแล้วนะครับ แป้งมันละลายกับน้ำ เหนียวข้นตามชอบเลยนะครับ เสร็จแล้วจัดใส่จานข้าว งาขาวคั่ว ต้นหอมซอย ไข่ดาว ข้าวหน้าไก่พิเศษไข่ดาวนะครับก็จะมีเครื่องเคียงเป็นแตงกวาแล้วก็พริกชี้ฟ้านะครับเราจะแดงเขียวก็ได้นะครับตามชอบ ข้าวหน้าไก่ขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เด็กจ๋าก็แหวกไข่ นี่นะครับ อืมยักหน้ายักหน้า แตงกวาครับแตงกวา โอ้โหนี่แตงนินจานะครับก็ นอนหลับอยู่นะครับนี่ก็ปลุกมากินโดยเฉพาะเลยอือ ไม่ใช่ปัญหานะครับไม่ใช่ปัญหานะครับตื่นมาก็ซัดได้เลยไม่ใช่ปัญหา ไปครับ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 โอ้